เปิดฝาหน้าออก โดยใช้ไขควงปากแบนทำการดันตัวล็อกออก เมื่อดันตัวล็อกออกทั้งสองตัวแล้ว ก็สามารถเปิดฝาหน้า smart card ออกได้เลย เมื่อเปิดฝาหน้าออกแล้วนำแผ่นวงจรออก จากนั้นใช้ไขควงปากแบนทำการดันถ่านก้อนเก่าออกทั้งสองก้อน แล้วเปลี่ยนถ่านก้อนใหม่ใส่เข้าไป โดยใช้ถ่านขนาด ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง จำนวนสองก้อน สำหรับการใส่ให้ขั้วบวกของถ่านอยู่ด้านบน และสามารถดันถ่านเข้าไปได้เลย เมื่อเปลี่ยนถ่านใหม่ทั้งสองก้อนแล้ว นำแผงวงจรใส่เข้ากับตัว smart card จากนั้นปิดฝาหน้า โดยใส่ขาล็อกเข้ากับตัว smart card จากนั้นบีบหรือกดลงให้แน่น เมื่อแน่นแล้วก็สามารถนำ smart card ไปใช้งานได้เลย ง่ายๆครับสำหรับวิธีเปลี่ยนถ่าน smart card แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผมช